พ่อคะ เกรด
นี่แกทำได้แค่นี้หรือ
เฮ้ยแกมาทำอะไรตรงนี้วะ
ฉันเครียดว่ะ ก็พ่อน่ะสิ ไม่เข้าใจอะไรฉันเลย
แกเอานี้ไปลองไหมเผื่อจะได้หายเครียด
กลับมาแล้วเหรอทำไมแกเพิ่งกลับบ้านอะป่านนี้
โอ๊ยรำคาญพ่อ พ่อตื่นมาคุยกับหนูสิพ่อ ไม่เอาดีกว่า ยาบ้ามันเป็นสิ่งไม่ดี ทำให้เกิดประสาทหลอน นอกจากจะทำร้ายตัวเองแล้ว ยังทำร้ายคนที่เรารักอีกด้วย
จะบ้าเหรอแก นี่มันวิตามินซีไม่ใช่ยาบ้าสักหน่อย
นี่นี่ฉันเคลียร์อยู่นี่
โถแล้วฉันก็นึกว่ายาบ้า